รายการนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ ไม่ควรให้เด็กและเยาวชนรับชม อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านบ้านเพื่อนเอกมัยซอยสิบนะคะ เราไปพบกับเจ้าของร้านสุดหล่อกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ป้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาเชิญอยู่ตรงกลางเลยนะคะ
วันนี้เราจะมาทำค็อกเทลกันนะครับ ซึ่งค็อกเทลที่จะแนะนำในวันนี้มีส่วนประกอบของส้มด้วย
ค่ะ เออ
ลองทายสิ
มันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็น
อกเป็ดซอสส้ม <laughs> จะบ้าเหรอ มันก็คือ Cosmopolitan นะฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นค็อกเทลทานให้สำหรับผู้หญิง
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือส่วนผสม
อืม ส่วนผสม
เราเรียกว่าส่วน
ingredient
อ่ะ ingredient
yeah
ดูปากของอาจารย์ป้อชัดๆนะคะ ขอสำเนียงอินเดีย
ingredient
<laughs> ขอสำเนียงอเมริกา
ingredient
ขอสำเนียงอังกฤษ
ingredient
<laughs>
ส่วนผสมหลักๆก็จะมีวอดก้า มีเหล้าส้ม มีเปลือกส้ม
ฮะ
มีแคนเบอรี่ ส่วนสองตัวนี้พอผสมกันเขาเรียกว่า
อ่า
sour mix
อ่า
เออก็คือระหว่างความเปรี้ยวและความหวานของน้ำเชื่อม
โอเค
นั่นเอง
อ๋อนี่คือน้ำเชื่อมนะคะ
นี่คือน้ำเชื่อม
ไม่ใช่น้ำเปล่านะ
และนี่คือน้ำมะนาว
วอดก้ารสธรรมดาเลย original
รสธรรมดาเลย หรือจะใช้รสมะนาวก็ได้ที่เป็น
เดี๋ยวนะเหล้าส้มเหรอ
คือเหล้าพวกนี้มันมีเอกลักษณ์กลิ่นเฉพาะ เวลาเอามาผสมกับพวกที่เป็นผลไม้แล้วเนี่ย มันมันจะทะเลาะกันอ่ะเลยต้องมีคนกลางมาคอยไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองกลิ่นมันอยู่รวมกันได้อย่างดี
อ่าอ่า
แล้วเราต้องใช้ส้มนี้ด้วย
โอเค
เขาเรียกว่าส้มแมนดริน
อ่า
ซึ่งเปลือกส้มเนี่ยจะหนาแล้วมีน้ำเยอะ แจ๊ะแจ๊ะเลย
น้ำเยอะ
ใช่ อ่า
เออแล้วแล้วแล้วเดี๋ยว เริ่มมีปฏิกิริยาตั้งแต่บอกว่าส้มมีน้ำเยอะ
เริ่มขยับตัวอ่าอาหั่น หั่นเป็นแนวแบบกีบอะ
<laughs>
เดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่แย้ทำอ่ะเราก็ใช้อันนี้จะเรียกว่า Boston Shaker มันก็จะมีสองแบบ ส่วนที่เคยเห็นกันในหนังทั่วไปเนี่ย
อ่า
มันก็จะเป็น shaker แบบนี้ สองส่วนปั๊บเขย่าเสร็จแล้วก็เทน้ำแข็งออก
ครับ ในหนัง อืม
อืม แต่ว่าผมไม่ชอบใช้เพราะมันเล็ก ผมชอบของใหญ่ๆเราจะเริ่มจากการใส่เหล้าก่อน
เออ
วอดก้า สามสิบมิลลิลิตร
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบครบแล้วสามสิบ
สามสิบมิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งออน
จริงปะเนี่ย
อืม
เฮ้ยดูฉลาดเนาะ
เออ
เฮ้ยนี่ฉลาดขนาดนี้เลยเหรอวะ อ่ะแล้วไงต่อ
อ่ะหนึ่งออนก็เทเข้าไปในแก้วใส
เทไปในแก้วใส ถ้าเทอีกหนึ่งออนก็คือเอาไว้มอม
ทำ ให้กูกิน
โอเค โอเคอ่ะ เทอีกหนึ่งออน แต่คุณผู้ชมคะ เอาแค่ออนเดียวพอ แต่ว่านี่เขาสายคอแข็ง
ไม่ได้แข็งแก่คอนะ
ตรงไหน โอเคค่ะ แล้วไงต่อ
ไม่ไม่ไม่เอาออกมา
อะไรวะ
ให้กินคือให้กินไปเลย
ให้กิน อ๋อ ให้กินเพียวเหรอ
อ่า
อ๋อโอเค โอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวแบบกลิ่นเหล้ามันจะแรงเกิน
อ่ะ อันนี้ถ้าเกินนะคะ ก็ต้องให้บาร์เทนเดอร์กินนะฮะ
เหรอเอาเอางั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อน นี่มันวอดก้าหรือน้ำเปล่าเนี่ย กินกันขนาดเนี่ย
ลองไหม
อ่ะ กิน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 
เราไม่ควรให้ปากสัมผัสกับจิ๊กเกอร์
ถ้าอย่างนั้นต้องแก้การสัมผัส
ล้างล้างก่อน
เอาเหรอเมื่อกี้นึกว่าจะใช้วิธีแบบล้าง
อ่ะใช้ได้แล้ว
คือปากน้ำลายต้องล้างกันด้วยน้ำลายไม่ใช่
อาหารเสร็จแล้วหูมีหลายกลีบเลย
อ่ะ มีหลายกลีบ
อ่า
อันนี้คือหนึ่งกลีบ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
สีส้มเชียว
รสส้มไง
ถลายออกมาแต่เปลือก
เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ถลายหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าสไลด์น่ากลัวอ้าย
สไลด์อ๋ออ๋ออ๋อ
หยุดหยุดอันนี้ผิด วิธีการทำใช่ป่ะจะเห็นป่ะว่ามันจะมีพื้นที่สีขาวอยู่ สีขาวเนี่ยพอเอามาใช้เนี่ยมันจะขมเพราะฉะนั้นต้องถลายยังไงก็ได้ให้เหลือสีขาวน้อยที่สุด
อ๋อให้มันบางเดี๋ยว
อ่า อันนั้นเรียกว่าเบิร์น ทำเหล้าต่อก่อนดีกว่ามาใส่วอดก้าเสร็จแล้วเราก็ใส่เหล้าส้มต่อเหล้าส้มใส่ไปทั้งหมดสิบห้ามิลลิลิตร
มา
อืม
เกิน
อ่าเกินทำไง
เกินนิดนึง
ใส่ไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา จะกินสักหน่อย
ทีนี้เราก็ใส่ น้ำแคนเบอรี่
น้ำแครนเบอรี่ใส่กี่ออนคะ
ใส่ไปสักสี่สิบห้าออน
สี่สิบห้าออน
แต่มันมีไม่ถึงนี่ทำยังไงดีมันมีแค่สี่สิบออนเอง
โอ้ทำไงดีอ่ะ มีจิ๊กเกอร์อีกอันปะ
ก็เทสองรอบไหมล่ะเออ
เออว่ะ
อ่ะต่อด้วย sour mix สิบห้าออนแล้วกันจริงๆอ่ะไอจุกแทงๆเนี่ยจะมีชื่อเรียกว่า pourer
อือหือ
หรือว่า speed ที่เรียกว่า speed เพราะว่าใช้แล้วมันจะเร็วกว่าเยอะเออ
อ๋อใช่ใช่ใช่มันออกไวอ่ะ เสร็จไวดี
หืม
ไม่จะได้ทำแล้วจะได้เสร็จไวๆ จะได้กินกันเร็วๆเรียบร้อย
อ่ะพอใส่ส่วนผสมทั้งหมดทั้งหมดแล้ว
อ่า
เราก็ทำการฉีก
น้ำเนิ้มกัน
เวลาใส่น้ำแข็งอะต้องไม่ใส่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปขั้นตอนนี้จะอันตรายนิดนึงแต่ผมจะให้พี่แย้ทำอันเนี้ยมันจะเป็นถ้าเราทำดีๆมันจะเป็นสูญญากาศมันออกแบบมาให้ตก
อ่าฮะ
แล้วมันจะ ติดอ่าอ่ะจับเวลาเชกเนี่ย
อืม
จับฝั่งนี้มั่นๆ
อือหือ
แล้วก็ฝั่งนี้มั่นๆแล้วก็เขย่า
แต่จริงๆมันขนาดมันใหญ่กว่าที่แยคุ้นเคยอ่ะ
หมายถึงแก้วใช่ไหม
ขนเออขนาดแก้วมันใหญ่
อ่า เขย่าแรงๆให้น้ำแข็งกระแทกกันเออ
เออ
แรงอีกแรงอีกแรงอีก เออ
ไม่ไหวแล้ว
อ่า
เย็นมือ
ทุกครั้งที่เราทำค็อกเทลทุกแก้ว
จะต้อง
เราจะต้องชิมแล้วเวลาเนี่ยมันเป็นสุญญากาศอยู่อะถ้าดึงออกดึงก็ไม่ออกเราก็ต้องตบอย่างนี้มันถึงจะดึงออกอ่า
อืม อ่ะวิธีการชิมชิมยังไง
เวลาวิธีการชิมอ่ะเราก็ต้องห้ามให้น้ำลายเราสัมผัสกับสิ่งนี้อ่ะลองชิมให้ชิมก่อน
อ่ะ
อ่า โอเคยัง
อร่อยอะเหมือนกินปีโป้เลยอะเฮ้ยมันเป็นค็อกเทลที่ดีมันชื่ออะไรนะ
ดีป่ะ เออ
Cosmopolitan หรอ
Cosmopolitan
เออมิน่าล่ะ จะสังเกตได้เลยนะคะว่าร้านอาหารแทบทุกร้านเลยจะมีค็อกเทลชื่อนี้
จริงเนี่ย เราต้องทาแก้วด้วยเปลือกส้มก่อนให้มันมีกลิ่นหอมโดยรอบ
โอเค
อืม แต่ว่าอันเนี้ย
ยังไง
หนามาก หนาบอกไม่เอาสีขาว
คือนี่เข้าใจว่าต้องเนื้อไงตั้งตั้งใจจะเอาเนื้อนะคะ
อ่าเปล่าพยายามให้สีขาวเหลือน้อยที่สุด เพราะว่าสีขาวเนี่ยจะทำให้ค็อกเทลขม
อ่าโอเค
อ่า
อ่ะ บางอย่างกับไม่ใช่วันนั้นของเดือน
เดี๋ยว
บางมาก
อ่ะเดี๋ยวเรารีบทาก่อน ทาบริเวณขอบแก้วนะฮะ
อ่าฮะ
ให้มันแบบมีกลิ่นหอมนะฮะ แล้วเก็บไว้ก่อน ทีนี้เนี่ย เราก็ต้องใช้สิ่งนี้
อ่าฮะ
เรียกว่า strainer
อ่า
มีการขดเป็นวงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเดี๋ยว
อ่าฮะ จริงเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอดิสัน อ่ะ แล้วเราก็เท แล้วน้ำแข็งก็จะไม่ลงมา มีแต่เกล็ดน้ำแข็งที่สวยงามนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็โดยส่วนตัวเนี่ย รู้สึกว่าแบบไม่รู้เขาทำกันทำไมกัน แต่เขาทำกันก็เลยทำบ้าง
อ่า
ก็คือเขาจะจุดไฟไว้อย่างนี้ เอาไว้โชว์ลูกค้าแล้วก็บีบแฟบ
เออเออ
เมื่อกี้ก็ขนหูขนกุดเลยอะ
ไม่น่าล่ะมีกลิ่นไหม้จากขนของอาจารย์โป้นะคะ
ไม่รู้จะจุดกันทำไม จุดให้เป็นขนไหม้ แล้วเขาก็จะทิ้งเปลือกส้มเนี่ยลงไปในแก้วเลย
อ่า
เขาเรียกว่า garnish
เฮียต้องชิมสินะ อร่อยวะ
ดีปะ
เฮ้ยมันดีนะ
เออ
เฮ้ยมันมันอร่อยจริงมันกินง่ายมากแล้วเหมาะสำหรับการมอมอ่ะบอสลอง
เวลามอมอ่ะ ให้ใส่เหล้าเพิ่มไปอีกนิดนึง
อ่ะ
โอ้โหปากเลอะเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว
อ๋อ
พี่กูเราไม่เคยห่วงสำหรับวันนี้นะคะรายการค็อกเทลตามมีตามเกิดก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบในการดื่มค็อกเทลนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่าอยากจะให้เราทำค็อกเทลตัวไหนโชว์ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์แล้วก็สับตะไคร้แย้ U U N W S มาด้วยนะคะที่แย้ฟังฟังกันใหญ่เลยโอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย